สวัสดีค่ะวันนี้จะมารีวิวสกุชชี่ที่เข้ามาใหม่นะคะ จะเป็น แก๊งของอิคิรุนะคะ จะมี ตามนี้เลยนะคะ จะมีตัวแรกนะคะ จะเป็นกระรอกนะคะ รับมา3ตัวนะคะ นะ กระรอก3ตัวนะคะ ติดจองแล้วอยู่2ตัวนะคะ เหลืออีก1ตัวเท่านั้นนะคะ จะเป็นลายเส้นรุ่นเก่าทั้งหมดเลยนะ แล้วก็จะมี กบ2ตัวค่ะ นะคะ ก็จะมี เสือ1ตัวนะคะ นี่นะ ราคาตัวละ90 บาทนะคะ ก็จะเป็นมินิแพนด้านะ ราคา25 บาทนะคะ ไซส์เล็กนะคะ ถ้าใครสนใจนะคะ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย